อยากใช่ไหม
ออกออกลูกแล้วหลังจากออกลูกแล้วก็จะอ่าจะจับไหมตัวนี้
จับไหมครับ
ใช่ อาจะจับไม่ได้ตัวนี้
อ่า
มันมีเครื่องมือหนีบด้วย
มีเครื่องมือ
มันมีกล้ามด้วย
อ่า
กล้ามเป็นอาวุธ ป้องกันตัว แล้วก็หนีบเหยื่อ อันนี้จะพรุ่งนี้ประมาณพรุ่งนี้ก็จะออกลูกแล้วครับ
กลัว
อืม
เริ่มกลัวแล้ว
กลัวไหมจับได้นะ ได้ตัวนี้ไม่หนีบ
ลองดูจับได้เขาไม่ดีบเขาใจดีมากเลยนี่ไง
ตัวนี้ไม่หนีบ
อ่า
นี่ เพราะว่าเขาไม่มีเครื่องมือที่จะหนีบ
ไม่ เออไม่มีกล้าม
อันนี้ปูไข่นอกกระดอง
อย่าจับบ่อยนะครับเดี๋ยวไข่ครับ
สีเหลือง
ครับ
พวก
เออ
อ่านะพวกอ่าอันนี้จะอยู่กับเราอีกสองสามวันไหม
จับสองมือเลยครับ
แต่ข้างเดียว
ทำไมอ่ะอีกมือเอาไว้
กลัว
อ่า
เฮ้ยมัน
ปกติธนาคารปูจะเพาะลูกปูขนาดเนี้ยแล้วก็ปล่อยลงทะเลทุกวัน
จุดจุดเนี่ยครับ
อ๋อ
ลูกปู
อ่าใช่เป็นเมือง
โอ้โห
อ
ไทยใช่ไหมื
ม
อ่า ถ้าปกติเราชอบทานปูไหมครับ กินนะเราจะกินไข่ที่อยู่ในกระดองใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าไข่ในกระดองเนี่ย มันดูได้จากมันจะมีสีพวกแดงอันเนี้ยยังไม่ค่อยชัดก็แสดงว่ามีไข่ไม่มากนะที่ปูไซส์พวกไซส์ลูกไซส์
อืม
ตัวเล็ก
สองสามเดือนยังพอจับไม่ได้อยู่เพราะมันมีเครื่องมือที่จะหนีบนะครับ
นี่ไงไม่ใช่แมงกะพรุน
นี่ไง นี่ไง
นี่ไม่ใช่แมงกะพรุนปลาหมึก
แมงกะพรุนเหรอ เนี่ย
ปลาหมึก
นี่
นี่นี่ครับ
นี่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 
ลูกปลาหมึก
ลองดูมีเป็นตัวไหมเบบี้ด้วย
เออเออ
ปลาหมึกออกออกลูกเป็นตัวเลยครับอ่า
อ
ตัวเหมือนปืลาหมึกเลยครับ
ม
แต่ตัวเล็ก
เออ
เออจริงด้วย
เอาแล้วแล้วมันมีไข่อะ
นี่นี่คือไข่ของปลาหมึกครับ อ่าหมึกชนิดนี้เรียกหมึกกระดอง
นี่
อ่า เห็นใช่ไหม
เห็นมันหนีเลย
อ่า พวกนี้ถ้าตกใจก็พ่นดี ลองทำให้เขาตกใจหน่อยไหม
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
จ้าเอ
ถ้าเอมันจะไม่รู้อ่ะ
โอเค
เออ
อืมเห็นไหมตกใจ
ไม่พ่นไหม
ไม่ค่อย
อ่า แต่ถ้าพ่นดีก็เหมือนเขาเสียเลือดนะ มันก็จะอ่อนแอก็จะตายไข่ปลาหมึกเหมือนกันนะครับอ่านี่ มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ เพราะว่ามันเลยวัยที่จะกินแล้ว แล้วก็จะมีลูกป้องละตัว อันเนี้ยน่าจะมีลูกอยู่ประมาณสักห้าตัวเขาจะเจาะออก
อ๋อ
อ่าหลังจากที่เราได้ไข่มาประมาณสัก
อ๋อนี่คือไข่
ยี่สิบวันก็จะออก
ไข่
อืม
ข้างในไข่เป็นตัว
อืม
ไข่ที่เลยระยะที่เรากินแล้วปกติถ้าเรากินไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึกจะอยู่ในท้องปลาหมึก มองมันด้วยเลย
เป็นไง ลองเอาอีกมือหนึ่งจับดิลูกจิ้มจิ้มอ่ะ จิ้มจิ้มเป็นไงนิ่มไหม
อันนี้เรียกหมึกหอมครับ เดี๋ยวเราล้างเลยนะ
เกี่ยวมาหาปังแล้ว
ชอบมันรักรักกล้องแล้วน่ะมันรักกล้องไปแล้ว
เพราะหนูเดิน ดีๆนะลูก
ดูดิหาง
จะหยิบแมงดามา
อืม
มาไว้ เพราะว่าแมงดาชนิดเนี้ยเขาเรียกแมงดาอ่านี่เนี่ยชนิดเดียวกัน
พี่เขียวไม่ฟังเสียง
แมงดา แมงดาชนิดเดียวกัน
ดู
ดูเฉยๆมันไม่กัด
ไม่กัดอันเนี้ยจับได้เลยไม่กัด
ได้ครับ ดูได้
มันไม่กัด มันไม่กัด
จับได้เลยอ่ะลองจับ
จับหางเลย นี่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 
จับหางดูลูกจับหางดูไป
นี่ดูนี่
เดินได้ด้วยอ่าจับได้เลย ไม่ไม่กัดไม่อะไรเลย ไม่ดิ้น นี่หนีบก็ไม่หนีบดูดิไม่ไม่ไม่เหมือนปูไม่ได้
ให้พ่อดูอะป้อง ป้องให้พ่อดู
โอ้
จะมี
มานี่เลยเฉย
ไอเนี้ยจะมีตาสีแดงเวลาตาสีแดง
มันไม่อยากขึ้นมา
แล้วก็
หันหน้าหันหน้าให้พ่อดิ
นะ
มันไม่อยากขึ้นมา
ไม่ดิ้นก็ดีนะ
จับดีๆลูก
จับหางไว้ลูก
เป็นเป็นเหมือนคล้ายๆ จะบอกว่าครึ่งน้ำครึ่งบกก็ไม่ ไม่นั่นนะ
เขาอยู่ได้นานไหมคะ
ได้ได้เลยครับ แต่ว่าถ้าอยู่กับแดดก็ไม่ไม่ไม่ดีนะ
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าถ้าบินบินแบบเนี้ยได้ มันอยู่ในร่ม ก็อยู่ได้ทั้งวันก็ได้ครับ
น้ำปล่อยไหมเผื่อจะแพ้เลิกอาจจะหายแพ้อาหาร
ไม่มีตัวผู้ให้ดูโอ้
อ๋อ
อ่ะจับตัวนี้ได้ จับไหมไม่มีกล้าม
ไม่ไม่มีกล้าม
กล้ามกำลังจะมี นี่เขากำลังออกกล้ามออกมา เหมือนกิ่งไม้เลยมีสารเรื่องแรงอาหารบ้างอะไรบ้างด้วยเป็นเป็นวัย
ต้องเหลืออะไร
นะใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมอันเนี้ยมันเป็นเขาอยู่เฉยๆขี้เกียจอะ
หินปูนปะใช่หินปูนไหมคะ
มันเป็นมันเป็นอ่าสัตว์น้ำชนิดหนึ่งเป็นเขาเรียก
อยากให้มันเล่น
เนี่ยป้อง
หอยเพียง
ป้องมาดูดิลูกไม่แปรงฟัน
หอยเพียงเด็กไม่แปรงฟันก็จะมีแบบนี้ อันเนี้ยชนิดเดียวกันเลย อันเนี้ยเขาขยันออกกำลังกาย แต่อันเนี้ยไม่ไม่ไปไหนเลย หินปูนเลยเกาะ <laughs> ชนิดเดียวกันเลยหน้าแปรงฟันด้วย ใช่ไหมครับ
เอาแกง
นะ ชอบปะล่ะเท่เท่ไหม ไม่เท่เลยอ่าเพราะฉะนั้นต้องแปรงฟันทุกวันนะครับ นิดไหม
มองไม่เห็น
ไม่เห็นไหม
เอ้
มันพ่นน้ำมาเรื่องของเรื่อง
ย อุ้ย
เนี่ย
เป็นไงล่ะ
ถ้าจับเนี่ยมันพ่นน้ำ
เป็นไง
ก็เลยไม่ได้ยกให้ดู
ร้อนเลย
อ่าร้อนไหม
เหมือนเลย
ไม่ให้ฉี่
หาไอก่อน
เออ ลุงเขาไม่รู้จักอาอายเรา
อะไรนะ
หาไอก่อน
จะไป หาญาติค่ะ
อ๋อ
ไปหาญาติ
ยึดพักที่ไหนอะครับ จะมีอยู่อยู่ธนาคารปูก็จะมีอยู่ใกล้ๆครับเพื่อน
พ่อพ่อก็อยาก
อันนี้จับได้ จับได้เหรอจับถ่ายรูป
พี่ปุ้นมาดูป้องจับปลาหมึกอะมันตายแล้วอะเหรอ
ให้ให้พ่อดูอืม
ให้พ่อดูนู่น
เออ
มันไม่พ่นน้ำ
ไม่พ่นแล้ว
ใช่ ตายอ่ะ
นะตัวนี้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
กลัวได้
เพิ่งตายด้วยเนี่ยฮะ
ไม่ได้อะ
ไม่ช่วยไม่ทันหรอก
ช่วยไม่ได้
มันปุ๊บ
สี่ตัว
อ๋อไป
นะ
ไปอะไร
ป้ายคนมาปล่อยสัตว์น้ำเวลาเราทำกิจกรรมนะถ้าต้มมันจะออกแดงๆทั้งหมดต้มตายกันทั้งหมด
อืมกัดแน่เลย
ไม่กล้า
ถ้าเราไปเห็นที่เขายัง
อันนี้
เดี๋ยวนี้เขาจะขายปูเป็นลักษณะเป็นปูเป็น ถ้าปูตายจะไม่ค่อยได้ขาย
กลัวแน่เลย
ฮะ
ไม่กลัว
กลัวไหม
บังโก
กลัวอะไร
กลัวกูด้วย
พวกปูอืม
อืมคนละตัวแล้ว
มันยังมันยังยอกมันยังยอกอยู่
ชายห่างกันละโอ้หนูระวังลูก
ที่ไหน
เดี๋ยวนี้
อ่ะได้เลย
มันกลัว
ป้องช้าๆนะลูก
อ่ะ เอียงกระป๋องลงไปแล้วก็ปล่อยได้
เบาๆดิเบา
ได้ให้เขาเดินก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าไม่เดินเราก็จับพวกนี้รอดร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ยกลัว
อุ้ยมันมุดอะมันมุด
หมายถึงว่า เดี๋ยวจับตัวนี้ก่อนมันปุกแล้ว
พอลองน้ำ
เดินไหม ไม่เดิน ไม่อยากเดินไม่เดิน
มา
อีกหน่อย
ไปแล้ว ยไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวเราไปล้างเท้า
เนี่ย
นี่ไง
กลับมาใหม่ใกล้ๆหน่อยสิเดินไปใกล้ๆหน่อย
ไปแล้วไปแล้ว
บายบาย
bye bye ยัง แอบเอาจับได้ ไม่ทันละ ไปซะละ
นี่ไงมาอีกแล้วเนี่ยเนี่ย
นี่นี่ไงป้องป้อง
อ้าวนี่ จับได้เลย ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
จับได้เลย
เดี๋ยวไปเปิดไอ้ที่น้ำให้กับเขา
เอาเลยเอาเลยลูก เอาเลยลูก ไปเลย โอเคปะ
เอามุมมุมนี้รวมกันเท่าไหร่ได้ไหม
เยี่ยม
นี่มุมนี้รวมกันหน่อยมา
โอเค เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม
เยี่ยม
ป้าถ่าย.